เล่าข่าวเช้านี้ มีข่าวดีมาเล่า เชียงใหม่ลำพูนพะเยา เชียงรายและแม่ฮ่องสอน ในยามเช้าเช้า ฟังข่าวรู้ทันก่อนแน่นอน ข่าวด่วนสดเหตุเด็ดร้อนได้ฟังก่อนในเล่าข่าวเช้านี้
อยากมีรถใหม่สักคันนะแต่ว่าไม่มีเงินก้อนไปดาวน์รถอ่ะ เอ๊ะ หรือว่าต้องไปกู้เงินดี
พักก่อนไม่ต้องไปกู้เงินที่เสียเวลา ปัญหาเนี้ยให้มันจบที่โตโยต้าเชียงใหม่ อ่ะ คุณพี่ขายของ
อ่ะ พบกับโปรดีดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่ต้องวางเงินก้อน รถเก๋งกระบะโตโยต้าทุกรุ่น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โตโยต้าเชียงใหม่ทั้ง เจ็ด สาขา สำนักงานใหญ่มหิดลห้างนิยมพาณิชย์ สาขาสี่แยกไฮเวย์ ราชดำเนิน สันป่าตอง ฝาง ลำพูน และจอมทอง โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า โตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัว ใกล้ใจ ใกล้คุณ
เจ เค เล่าหูเต้าตันซือโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเจียงใหม่วันนี้เสนอตอนข้อควรระวังระวังที่ได้รับการรักษาด้วยยาสเตียรอยด์จากหมอ บ่สบายก็ต้องรักษาใช้เวลาแล้วก็ความพยายามเปื้อสุขภาพเปื้อคนที่เฮาฮักแล้วก็ฮักเฮาผลข้างเคียงอาจจะเป็นภาวะหนึ่งในการรักษาหูก่อนเปื้อจะได้เกียมตัวตั้งฮับการใช้สเตียรอยด์อย่างถูกวิธีก็คือทำตามคำแนะนำของหมอแต่การบริโภคยาสเตียรอยด์ก็มีผลข้างเคียงตั้งเกาตี้โรคกระเพาะอาหารดังนั้นแล้วเฮาก็บ่ควรที่จะกินอาหารรสจัดหรือกินยาแก้ปวดแก้อักเสบเพราะสเตียรอยด์มีผลยิ่งให้กระเพาะอาหารบางลงจะยิ่งให้เกิดอาการระคายเคืองกระเพาะอาหารจนเกิดเป็นแผลซึ่งเมื่อสเตียรอยด์เข้าไปในร่างกายแล้วจะออกฤทธิ์บริเวณที่มีการอักเสบเปาะถึงแผลในกระเพาะอาหารเนี่ยคืออาการของโรคและอาการปวดแสบในท้องลดลงจนบ่มีอาการแสดงของโรคกระเพาะเลยผู้ป่วยก็เลยบอกฮู้ว่าอาการของโรคกระเพาะรุนแรงถึงมอกใดละกว่าจะฮู้แหมกำเออเฮ้ยกระเพาะอาหารคดหลายยากที่จะรักษาดังหั้นผู้ป่วยที่ต้องใช้สเตียรอยด์เป็นระยะเวลาเมินๆคุณหมอมักจะให้ยาป้องกันการเกิดแผลในกระเพาะอาหารห่วมตรวจมาถึงสเตียรอยด์เนี่ยฮือน้ำหนักเพิ่มได้ง่ายสเตียรอยด์จะฮือผู้ที่กินยามีความใคร่อยากกินอาหารเนี่ยฮือกินข้าวลำน้ำลง นอกจากนี้ยังเพิ่มการสะสมของไขมันในเนื้อในตัวอ้วนออกอ้วนออกติ๊กติ๊กเปาะไปถึงอาการบวมน้ำแล้วก็ความดันโลหิตสูงสเตียรอยด์มีฤทธิ์เยื่อให้ร่างกายสะสมน้ำหนักขึ้นเยื่อให้เกิดอาการบวมได้ตึงตัวผู้ป่วยจะต้องลดปริมาณการกินเกลือน้ำปลาผงชูรสและก็อาหารรสเค็มอื่นๆในผู้ป่วยโรคที่ใจสเตียรอยด์เพื่อใจกดภูมิคุ้มกันจะให้เกิดการติดเชื้อและก็เจ็บป่วยง่ายกว่าปกติในรายที่ติดเชื้อรุนแรงจนเข้าสู่กระแสเลือดอาจจะเยี่ยให้เกิดภาวะไตวายได้เนอะดังหันผู้ใช้ยานี้บอกควรจะกินอาหารหมักดองอาหารดิบแม้แต่ผักผลไม้สดๆก็ต้องล้างให้สะอาดบะอันก็ต้มให้สุกก่อนกินไปเลยจะต้องเฝ้าระวังการติดเชื้อจากอากาศควรใจผ้าปิดหูดังอยู่เสมอเนอะ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเจียงใหม่และชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้าเจียงใหม่
สเตียรอยด์สเตียรอยด์สเตียรอยด์มาฟังกันหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ให้หูจักสเตียรอยด์พ่อง มันเป็นสารต้องห้ามนะพี่น้องกินเข้าไปนักๆต้องเกิดโรคเกิดภัยสเตียรอยด์มันอยู่ในยาที่เฮาซื้อมาโดยบ่ปรึกษาหมอ เปิ้นโฆษณาว่าดีนักหนาปวดแข้งปวดขานั้นหายแน่นอนสเตียรอยด์จะเข้าไปกัดกร่อน ทั้งกระดูกทั้งร่างกายเหนื่อยอ่อนกระเพาะทะลุอาจถึงต้องกับตายเลยนะ ยาชุดที่เปิ้นว่าดีอันนั้นก็มีสารสเตียรอยด์กินเข้าไปอาจจะติดยาถ้าบ่ได้กินยาอ่อนล้าแน่นอนพ่อแม่พี่น้องฟังตางนี้ก่อน ถ้าเจ็บถ้าป่วยไปหาหมอก่อนจะปลอดภัยแน่นอนสุขกายสุขใจสเตียรอยด์สเตียรอยด์สเตียรอยด์นั่นอันตรายสเตียรอยด์สเตียรอยด์สเตียรอยด์นั่นอันตราย
ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเล่าข่าวเช้านี้ดำเนินรายการโดยเจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจุ้งจ่าปวิชยามูลธานิต ผลิตรายการโดยชมรมผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียงเขตเก้า
สวัสดียามเจ้าคุณผู้ฟังที่เคารพทุกท่านเจ้าต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเล่าข่าวเจ้านี้ทุกจารายงานต่อแล้วเรียบร้อยสำหรับวันนี้วันการเจ้าเจ็ดกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ว้ายพอออกไปตั้งนอกตั้งป้างโอ้ผิดเวลาก่อนนี่บ่ผิดเจ้าแต่ฟ้าต่ำลงต่ำลงเต้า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 แล้วสีจะซัดบะบะเจ้าบ่เดี๋ยวนี้นะแต่ว่าบ้านจุงนี่โอ้แดดแสแลตั้งแต่เจ้าจีตีตาแล้วเนาะอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่านี้มีน้องบ่าวถามพี่ๆช่วงนี้เป็นอย่างไรพ่องว่าเอาเอาเรื่องอะไรอย่างเนาะฝนจะตกก็โอ้หันปี้เป็นกรมอุตุนิยมวิทยาตัวถามปี้หยังเนาะตัวลืมมาเสื้อกันฝนมาก็อืมผมจะซักผ้า <laughs> เอาละเจ้าเดี๋ยวก็ติดสถานการณ์กันต่อเนื่องต่อไปเนาะขอบคุณนักๆเจ้าสำหรับการติดตามรับฟังวันนี้สนั่นปันปื้นกันในการไลฟ์นะเจ้ายินดีจัดนักทักทายเอ่อ แม่ขวัญเกียร์ไนท์นะเจ้าฮ้านขนมปังร้อยล้านแถบแม่โจเนาะทักทายพี่เช่าเอื้องกันตัวแม่น้องไอ้นะเจ้าแล้วก็ทักทายก้ามปูบ่ได้ปากันเมินเจ้าวันนี้ด้วยความกึดตึงหาเนาะส่งสติกเกอร์มากันเอิดเอิงทักทายคุณอมรกันตัวเจ้าฟังมาจากจังหวัดนครปฐมแล้วก็ล่าสุดนะเจ้าไอ้สมบัติไอ้บ่าวจากอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาขอบคุณนักๆเลยเนอะเอาละเจ้าตักกันเข้ามาเต้าแต้วไผ่ชื่นชอบนะเจ้าเรื่องราวข่าวเจ้า ภาษากำเมืองจะอีกดแชร์ไปให้กำเนอร์ขอบคุณนักๆเลยจ้าวันนี้จะมาพร้อมกันกับผู้อำนวยการสถานีในการร่วมลิงก์สัญญาณกันในวันนี้พิกัดพื้นที่เชียงใหม่ละปูนพะเยาเชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนเจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีในการสนับสนุนช่วงเวลาดีๆจะอีกับโตโยต้าโตโยต้าเชียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณบ่เสียงเพียงต่ออีเตือเจ้าคุณผู้ฟังยังคงมาพร้อมกันกับแหล่งข่าวเลยเจ้ามีข่าวใหม่ๆตลอดกันเลยขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาเจ้า ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เนาะขอบคุณเว็บไซต์จากเจียงใหม่นิวส์ออนไลน์สำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์และก็สำนักประชาสัมพันธ์เขตสามพอไปถึงนะเจ้าข่าวฝากประชาสัมพันธ์จากผู้อำนวยการสถานีทุกท่านกันตัวเนอขอบคุณนักๆเจ้าเอาละ ขออนุญาตตักเอิญกันก่อนเจ้าเจ้าจี้ตีตาพุ่มพร้อมกันกับ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ พี เค Radio อำเภอพานจังหวัดเชียงรายเจ้าวันนี้ส่งดอกสีชมพูจุ่มอ่อนมาเฮือตัวบอกว่าที่อำเภอพานครึ้มฟ้าครึ้มฝนบดบดมืดมืดแล้วก็ฟ้านี่สีจะน้ำจุ่มดีขนาดเจ้า ลักษณะฟ้าฉ่ำฝนเนี่ยเนาะตั้งเพก็พอเจ้าจุ่งแยงออกไปที่นอกหน้าต่างธโมสังโฆมืดลงมาติ๊กติ๊กเต้าๆแล้วนะเจ้าส่วนของวันนี้ที่วิทยุคนทักดีอำเภอฮอดเช็คสัญญาณทุกจงแล้วเรียบร้อย เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดสองห้า ขอบคุณเจ้า เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า นักบุญขุนเขาฮอดเนอร์ เก้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า วิทยุคนชนบทเรดิโอเจียงดาวขอบคุณเจ้า เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้าศูนย์ มาแล้วเรียบร้อยเจ้ามีสองตัวบนสองตัวล่างด้วย อ่ะเดี๋ยววันนี้วันที่อย่างอ่ะวันที่เจ็ดอยู่ล้อใจเย็นๆใจห่มๆจุ้งจะแม่ฝันคืนวันที่สิบ สิบห้าปะเนาะขอบคุณเจ้าวิทยุบะคำหลวงเรดิโอวันนี้มาตักเอิ้นกันนะเจ้า ไอดีเจต้อมสวัสดีครับทุกท่านเจ้านี้ฝนอ่อยๆละเนอร์ตัง แปดสิบเก้าจุดศูนย์ ดอยหลวงเจียงดาวอ่าความม่วนงานสันเล้าบังเกิดนะเจ้าแฮมหนึ่งกรุ๊ปห้อง <laughs> ขอบคุณเจ้า เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์วิทยุบ้านเอื้ออาทรสันกำแพงรับสัญญาณชัดเจนละเด้อน้องจงเจ้าขอบคุณเจ้ายินดีจะนักยินดีหลายๆกันเลยเนาะเอาละข่าวเก้าข่าวแรกบาล่าก็ถามปี้มันว่า <laughs> ปี้ปี้มันมอกใดเจ้าบัดเดี๋ยวนี้นะมันมอกใดครับบัดเดี๋ยวนี้ก็เลยบอกว่าอ่ะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่สุดติดสุดสัปดาห์เนอะอาจจะตกนักตกน้อยคละเคล้ากันไปในแต่ละพื้นที่นะเจ้าอยู่บริเวณเจียงไฮ้พะเยาน่านแป้ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรและก็เพชรบูรณ์พิจิตรตัวอ่ะอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดเจ้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสแล้วก็เฉลี่ยสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาลมตะวันตกเฉียงใต้ความไวลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนอะฝนฟ้าคะนองยังคงอยู่ในระยะนี้เจ้ามีตกนักตกน้อยแต่ก็สุดติดสุดสัปดาห์ตกแน่นอนอากาศก็จะประมาณนี้เจ้าเย็นๆยามเจ้ายามดึกเนาะ แต่ว่าจะมีฮ้อนอึบฮ้อนอวมในช่วงเมื่อวี่เมื่อวันกันพ่องแม่บอกว่าแต่ว่าจงซื้อของคบกำกินไปแล้วแม่ก็นั่งคดถวายเว่นสมวยเกยแล้วก็ถามว่าแม่แม่เตี้ยวไปแล่ป่าทอดตี้สั่งเดี๋ยวก่อนขอเอาหลังต่อพัดลมก่อนเหนียวหน้าเหนียวหน้าไปโอ้เหนียวแต่เจ้าคุณผู้ฟังอ่าถ้าเกิดว่าฮ้อนในช่วงเดือนเมษายนนี่ยังมีลมเนาะเหื่อก็จะแห้งแต่ว่าฮ้อนในช่วงหน้าฝนนี่นะคุณผู้ฟังใบไม้หนิ่มผิวบ่ไหวบ่เฟือนเจ้าฮ้อนอวมกันของแต่เลยเนาะยังคงจะต้องเป็นในลักษณะจะอี้ไปแหมแต้วแต้วเนอเจ้า เรื่องแรกสำหรับวันนี้ ต่อเนื่องจากอุตุนิยมวิทยาเนาะขอแสดงความยินดีกับจังหวัดลำพูนตัวกันละกันเจ้าต้องบอกว่าสุดยอดยกมือสองนิ้วเลยเนอะคว้ารางวัลชนะเลิศการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดกันไปแล้วระดับประเทศเลยเจ้าฮับรางวัลนี้จากกระทรวงมหาดไทยเลยเนาะสุดยอดเลยเจ้าทางด้านนายฉัตรชัยพรหมเลิศเจ้าปลัดกระทรวงมหาดไทยมีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดกู้จังหวัดเป็นประกาศเจ้าในเรื่องของผลการคัดเลือกจังหวัดที่มีการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดระดับประเทศเจ้าตามที่กระทรวงมหาดไทยได้แจ้งให้ในแต่ละจังหวัดเนี่ยขับเคลื่อนแล้วก็ปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดนะเจ้าเพิ่นก็เลยมีการจัดทำผลงานการจัดการขยะมูลฝอยของจังหวัดนะเจ้าส่งให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นพิจารณาประเมินผลแล้วก็คัดเลือกผลงานคว้ารางวัลระดับจังหวัดที่มีการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดประจำปีหลังจากที่แจ้งกันไปแล้วเรียบร้อยเจ้าก็จะมี กลุ่มจังหวัดต่างๆที่ได้รับรางวัลเจ้าซึ่งผลการคัดเลือกก็คือกลุ่มจังหวัดภาคเหนือรางวัลชนะเลิศจังหวัดลำพูนเดี๋ยวขออนุญาตตบมือหน่อยก่อนเด้อ ดังก่อน ดังมาหน่อย <laughs> ขอบคุณนักๆเลยเนาะแล้วก็ มีรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งที่จังหวัดอุทัยธานีเจ้ารองรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองที่จังหวัดพิจิตรแล้วก็รางวัลชมเชยที่สุโขทัยซึ่งก็จะมีกลุ่มจังหวัดในแต่ละพื้นที่กันไปเนาะคุณผู้ฟังอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ สร้างแห่งจูงใจในการที่จะทำให้จังหวัดของเราสะอาดซึ่งมันจะปลีกย่อยไปในแต่ละชุมชนกว่าจะได้รางวัลระดับประเทศจะอี้นะเจ้าจะต้องมีการบริหารกันแบบนักหนาป่าป้านกันของแต้เลยเนาะขอบคุณนักๆเลยเจ้าสำหรับเรื่องราวข่าวดีๆเนอะต่อเนื่องกันมาติดๆสำหรับ ความเป็นห่วงเป็นใยเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบ่ค่อยเข้มแข็งแข็งแรงเท่าใดนั่นก็คือ ละเด็กละอ่อนเจ้าละอ่อนแดงเกิดใหม่เนาะแล้วก็ละอ่อนน้อยเปิ้นบอกว่าในช่วงหน้าฝนจะอีคือช่วงเนี้ย ถึงแม้ว่าโควิด สิบเก้า มันจะยังอยู่กับเราเนาะแต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บที่มันมีมาตามฤดูกาลก็มีมาเหมือนกันบ่ว่าจะเป็นหวัดบ่ว่าจะเป็นไข้เลือดออกหรืออะไรอย่างต่างๆแล้วละเด็กละอ่อนนี่ก็คือเอ่อ คือมันแบบป้นขอดเลยนะแต่คุณผู้ฟังจะยังยังบากแข็งแรงยังบ่มีภูมิคุ้มกันบ่มีภูมิต้านทานเหมือนคนใหญ่เนาะกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเจ้าเปิ้นเกยห่วงสุขภาพและเด็กละอ่อนเนาะ ในช่วงหน้าฝนจะอีคือพ่อแม่ผู้ปกครองพอกออย่างใกล้ชิดแล้วก็แนะนำวิธีสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็ความอบอุ่นให้กับร่างกายป้องกันโรคไข้หวัดที่จะเกิดขึ้นกันตัวเจ้าซึ่ง ในช่วงหน้าฝนจะอีอากาศเปลี่ยนเนาะบึดฮ้อนบึดหนาวบึดอวมบึดเย็นโอสปะสุขภาพของเด็กละอ่อนจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษก่อนถ้าเกิดว่าเป็นหวัดเป็นไข้มานะเจ้าลงปอดหลอดลมอักเสบปอดบวมโดยเฉพาะละอ่อนเกิดใหม่เจ้าคุณผู้ฟังการสร้างภูมิคุ้มกันโรคที่ดีที่สุดก็คือการกินนมแม่ตั้งแต่เกิดมากินนมแม่ไว้ก่อนนมแม่เหมือนยาวิเศษเนาะแต่เอ่อแหล่งกินเมินแหล่งก็มีภูมิคุ้มกันเนาะและที่สำคัญนั่นก็คือกินตีตื่นเนื่องไปเป็นไปได้นี่สักสองขวบนะ แม่บอกว่าไอ้จงนี้กินปะโอ้สองขวบปลายวะจงได้กินนี่เกือบเกือบสองขวบเจ้าอ่าตัวอื่นๆบ่เล่นเจ้าคุณผู้ฟังเนาะแล้วก็นอกเหนือจากนี้แล้วนั่นก็คือเอ่อการพอกอยใส่ใจเรื่องราวของความสะอาดแล้วก็การเลี้ยงดูต่างๆเจ้าอู้เลี้ยงคนคนนึงนี่แบบใจสักหน่อยเลยเนาะคุณผู้ฟังเจ้าอ้าวละเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ระมัดระวังกันตัวในการพอกอยลูกหลานตานเต้ากันเนาะ ทีนี้ ต่อเนื่องกันมาสำหรับสิ่งที่เรารู้จักกันใหม่กับอุปกรณ์ใหม่นั่นก็คือ Antigen Test Kit ใจอย่างใดอะบัดเดี๋ยวนี้แต่ปะเตียกะอ่าและใจอย่างใดเจ้าชุดตรวจแอนติเจนหาเชื้อโควิด สิบเก้า เนาะคุณผู้ฟังซึ่ง มีข้อมูลในการใจนักหนาป่าป้านทีนี้ ตอนนี้เนี่ยเปิ้นก็มีการอบรมกันไปแล้วเรียบร้อยเจ้าว่าพึงจะต้องใจอย่างใดวิธีการใดเนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าไผ่จะใจจะต้องถามไทยผู้ที่เชี่ยวชาญกันก่อนนะเจ้าเพราะว่ามันข้องเกี่ยวกันกับเลือดนะคะเพราะว่ามันจะต้องเจาะเอาเลือดจากนิ้วมือแล้วก็เอาใส่ในอุปกรณ์ดังกล่าวแล้วก็จะมีน้ำยาแอนติเจนหยดลงไปเจ้าทีนี้วิธีการการทำมันไม่ได้ยากเท่าใดแต่ว่าการอ่านผลหรือระหว่างการท่ากอยผลที่มันจะออกเนี่ยจะต้องเงียจะได้เพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าคุณผู้ฟัง เข้าไปติดตามข้อมูลเจ้าจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันตัวสำหรับชุดตรวจ Antigen Test Kit นะครับในการเสาะหาเชื้อโควิด สิบเก้า อันนี้เป็นการกดเบื้องต้นเต้าอันเจ้าถ้าเกิดว่ามันขึ้นขีดมากาโอ้เอาติดเชื้อละกาเฮาก็จะต้องไปทำการสวอปแหมยกแหมรอบนึงเนาะแล้วก็มีการสังเกตอาการตัวเก่าถ้าเกิดว่าเข้าสู่กระบวนการถ้าเกิดว่าเป็นแต่ติดเชื้อแต่ก็จะต้องเข้ารับการรักษากันต่อเนื่องต่อไปแต่ว่าไอชุด Antigen Test Kit เนี่ยเจ้ามันจะเป็นการหูเบื้องต้นเบื้องแรกก่อนที่เราจะต้องเอาไปตรวจกันแหมติดตื่นเนื่องเพราะฉะนั้นถึงแม้ตรวจแล้วมันบ่ขึ้นขีดหรอเฮาบ่ได้เป็นหรอแต่ สังเกตอาการแล้วเออมันเข้าข่ายแล้วค่ะอันนี้คือจะต้องไปกวดแหมยกแหมรอบนึงเนอะคุณผู้ฟังอ้าวเราสามารถถามไทยข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญกันได้ในการที่จะใจให้ได้ถูกต้องที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเน้นย้ำก็คือเรื่องราวของความสะอาดเจ้าคุณผู้ฟังอ่ะฝากกันเอาไว้ตัวเนอร์ ทีนี้แต่ว่านี้มีอยู่นำเสนอไปเรื่องราวเกี่ยวกับ การกวดยับของทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ามีหลากหลายห้านเลยเจ้าคุณผู้ฟังฝ่าฝืนในการจำหน่ายของคบกำกินและบ่อแล้วก็ยังจะมีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บ่ปอต้องอั้นเจ้าขึ้นนั่งกินในห้านกันตัวนี่ก็ยับแหมห้านละเจ้าเป็นห้านมาล่าย่านสันสายเปิดให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในห้านเอารวบตัวไปสิบสามรายส่งดำเนินคดีก็ถือว่ามีความผิดเจ้าตาม พระราชกำหนดฉุกเฉินที่มีกันเข้ามาเพิ่นบอกว่าช่วงนี้ห้ามนั่งกินในห้านหรือถ้าเกิดกินได้ก็บ่เกิน สองถึงสาม ทุ่มเนาะแล้วก็บ่ฮื้อ จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือว่านั่งกินในห้างเจ้าในการนี้ก็โดนรวบตัวกันไปเรียบร้อยซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าการรวบตัวในเตื้อนี้เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ในเรื่องของมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า แบบบูรณาการเป็นห้างจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มแต่ก็ยอมให้ลูกค้าขอนั่งกินน้อยเตอะอย่าเจ้าคุณผู้ฟังก็เลยเกิดเหตุกันจนได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่จงบอกนั่นก็คือ ส่วนของห้านก๊าก็บอกว่าจะเยี่ยอย่างไรเนาะโอ้กว่าที่จะเปิดหานได้ทีนี้ส่วนของลูกค้าก็เลยบอกว่าเป็นยังอะขอนั่งกำเดียวบ่ได้ทีนี้ติดลมเจ้าเพราะฉะนั้นบอกว่าจะเป็นเจ้าของห้านบอกว่าจะเป็นผู้ใช้บริการอย่างเฮาเฮาเขาเนี่ยเจ้าเพราะฉะนั้นก็ต้องเอ่อเอื้อประโยชน์ให้แก่กันและกันทั้งนี้ก็หมายความว่าอ๋อมันตึงเวลาแล้วเนอะเฮาผู้เป็นลูกค้าไปปิกบ้านผู้เป็นห้านกาโอ้ขอบคุณเนอะโอ้ปฏิบัติตามเวลาสุดยอดเลย ถ้าเกิดว่าเราถอยกันคนละก้าวถ้าเกิดว่าเรา เอ็นดูซึ่งกันและกันเจ้าซึ่งจุ้งบอกโหเพราะเนื้อหาข่าวมันมีประมาณนี้เนาะแต่ทางนี้ก็คือตึงสองฝ่ายก็อยากจะให้กู้อันปัญญามันดำเนินไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นส่วนของลูกค้าก็จะต้องหันใจผู้ประกอบการกันตัวนะเจ้าฝากกันเอาไว้ตัวเนอเจ้า มาถึงเรื่องนี้แตกกันหืนๆเจ้าอ่า ตั้งวงกัน เล่นไพ่กลางสวนลำไยอ่าบ่สนโควิดระบาดรวบได้หมดคุณผู้ฟังเจ้าตึงของกลางตึงคนเล่นจ้ะอันนี้ก็เมื่อตะวันซืนและเจ้าวันที่ที่ผ่านมาแล้วเนอะเปิ้นได้รับการร้องเรียนจากราษฎรในพื้นที่ว่ามีการลักเล่นไพ่กันในสวนลำไยอ่าบริเวณตำบลแม่แรงอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเจ้าชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองของจังหวัดเจ้าเปิ้นก่อเข้าไปแมบซองลาดตระเวนในที่สุดก็ปาแต้เจ้าตกวงกันเล่นไพ่เนอะ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันด้วยสิบปลายคนเจ้าคุณผู้ฟังโอ้อยู่ในถังแช่น้ำแข็งพร้อม ทีนี้พอหันไกลๆเอ้ยไผ่อะมาแมปส่องหรืออะไรอย่างจะได้เจ้าในที่สุดแล้วก็แตกกันไปกันคนที่คนต่างแต่ว่าชุดยับกลุ่มเปิ้นได้วางแผนกันไว้แล้วเรียบร้อยก็เลยรวบตัวได้เสียงลึงเจ้าในที่สุดแล้วก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาดังกล่าวเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็คือปฏิบัติการพิเศษห้ามอยู่ใกล้กันเปิ้นก็ตึงบอก social distancing อยู่ห่างๆกันหน่อยเนอะอันนี้ตกวงไล่สู่สีกันอยู่อย่างอันเจ้าคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าเป็นโควิด สิบเก้า กันขึ้นมายุ่งบกเตศทีนี้มือไผ่เป็นมือไผ่หมดเนาะไพ่ก็มีอยู่หนึ่งสำรับมันก็จะบ่ใช่ว่าเล่นอันสำรับไผ่สำรับมัน แอปไผ่แอปมันก็บ่ใช่คือมีไพ่อยู่กล่องนึงก็เล่นกันไปอากาศเอามือไผ่เป็นมือไผ่แล้วก็กำนี้เปิ้นถึงบอกว่าล้างมือเจือเจืออยู่ห่างๆกันสวมใส่หน้ากากอนามัยอันนี้บอบอยอย่างใส่อย่างเจ้าตื้นหน้ากากออกนอกเล่าตัวไปอ่ะ ก็ถือว่าเป็นความผิดอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเจ้าคุณผู้ฟังว่า จงเอามาเล่าใหญ่ๆอ๋อใจได้เล่นเนาะอย่า แต่นี่คือถือว่ามีความผิดตามพระราชกำหนดแต่ๆเลยเนอะเจ้าคุณผู้ฟังเจ้าถ้าเกิดว่าบ่าบ่าเกรงบ่ากลัวเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เอ็นดูคนที่อยู่ที่บ้านเฮาเตอะเจ้าถ้าเกิดว่าเฮาเป็นแต่ท่านระเบิดนี่อย่างคลัสเตอร์ฮันคลัสเตอร์นี่เนาะถ้าเป็นอยู่คนเอามาแพร่ให้กับคนในครอบครัวอันนั้นน่ะหนักข้อแล้วเจ้าคุณผู้ฟังมันก็เฮาก็บ่สามารถที่จะจำกัดของเอ่อจำนวนคนที่ติดเชื้อได้ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ช่วยกันในลักษณะจะเออันโรคนี้มันก็จะอยู่กับเฮาไปติดๆแต้วๆไอ้เนอะอืม มาแหมนึงเรื่องเจ้า จุงกับเกาหัวขยันขยันเพราะโอ้โหมีแต่กับบ่เดี๋ยวนี้นะจ๊ะเปิ้นบอกว่าเรื่องแต่เนอบ่ใช่เรื่องไสยศาสตร์แต่อย่างใดหมอเปิ้นผ่าตัดเอาก้อนเนื้องอกจ้ะที่อยู่ในหังไข่ของสาววัยสิบเจ็ดคนหนึ่ง มีตึงกระดูกมีตึงเล็บมีมือตึงเขี้ยวมีตึงเส้นผมโห ไปอยู่ในหั้นได้อย่างใดอะใจบดีเนอเจ้าเปิ้นบอกว่า เอ่อมีก้อนเนื้อขนาดใหญ่ซึ่งเป็นเรื่องเป็นต้องบอกว่าบัดเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องปกติแล้วเจ้าเนาะสำหรับเอ่อแม่ยามแม่ยิงเราอาจจะเกิดเหตุนะเจ้าเอ่อมีก้อนเนื้อหรือมีถุงน้ำหรืออะไรอย่างต่างๆในท้องเนี่ยทีนี้อันเนี้ยแปลกมาหน่อยเจ้าเพราะว่าในหั่นเนี่ยมัน มันมีก็มันมีส่วนผสมอะไรอย่างกับบ่ฮู้ซึ่งมันบ่ใช่ก้อนเนื้อปกติเจ้าเปิ้นบอกว่าอีล่าน้อยนี่เจ็บท้องมาประมาณ สี่ถึงห้า เดือนแล้วก็เอ่อบ่ บ่คิดว่ามีความผิดปกติอะไรอย่างแต่ทีนี้พอมันมันเจ็บบ่ไหวในช่วงรอบเดือนของแม่ยิงก็เลยไปกวดปรากฏว่าเออของบล่างละนะจ๊ะก็มีเอ่อก้อนเนื้อเปิ้นก็ผ่าตัดออกแต่ว่าในห้านคือมันมีไอ้อย่างบ่ฮู้ซับปะอันปันปืนจ้ะอ้าวก็คงจะต้องเอ่อติดตามกันต่อเนื่องต่อไปว่าอ่าตอนแรกคิดว่ามันจะเป็นคุณใสก่อหรือว่าไอ้อย่างก่อแต่แต่แต่แล้วนะเจ้าเอ่อถุงน้ำหรือไอ้อย่างต่างๆเซลล์ต่างๆที่มันผิดปกติไปมันอาจจะอยู่ผิดที่ผิดทางก็ได้เจ้ามันเป็นการทำงานผิดพลาดของกระบวนการของร่างกายเปิ้นว่าอันเนาะทีนี้ก็การตรวจอัลตราซาวด์ในช่องท้องบ่ใช่เรื่องยากละเจ้าบ่เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าเอาออกไปละอีล่าน้อยก็ปลอดภัยแล้วเรียบร้อยเจ้าอ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่แย่ไม่ยิงนะเจ้าไปกวดเช็คกวดสอบเนาะสปาโรคบัดเดี๋ยวนี้มันก็มีมาแบบแปลกๆง้อยพอเวลาเป็นดีสะดุ้งเจ้าโอ้ย เข้าสู่ในช่วงของข่าวสารบริการละ เจ็ดโมงห้าสิบสอง นาทีแล้วเจ้ามาปิกเข้ามาในเรื่องของผู้ใหญ่ใจดีกันก่อนเลยขอบคุณโตโยต้าเจ้าช่วงนี้โตโยต้าเจียงใหม่ใกล้ตัวใกล้ใจใกล้คุณโอ้แต่คืนพอโทรทัศน์เจ้าเปิดตั๋วแล้วเรียบร้อยก่อนหน้านี้มี Hilux Revo เนาะคุณผู้ฟังเจ้า จี อาร์ Sport แต่ล่าสุดนี้นะเจ้าเป็น Fortuner จี อาร์ แล้ว มันงามเหมาะของแต้เลยเจ้าคุณผู้ฟังอ่ะเพราะฉะนั้นถามรายข้อมูลเพิ่มเติมมาแล้วยังมาเชียงใหม่แล้วยังสำหรับรถทดลองขับเนาะในส่วนของ Toyota Fortuner นี่คือสุดยอดอยู่ละช่วงนี้ก็เป็นดีใครได้นะคูดคูณญาติญาติไปดีใครได้สกันทีนี้แต่ละรุ่นออกมาเนี่ยนะเจ้าโดนอกโดนใจเพราะฉะนั้นครอบครัวใดที่จะเปลี่ยนรถกันอยู่แล้วไปถามไทยข้อมูลเพิ่มเติมที่ Toyota กันได้ใครต้องการในประเภทของกระบะพันแกร่งหรือว่าจะเป็นรถในรูปแบบ เอส ยู วี อย่าง Fortuner หรือใครที่เป็นเกษตรกรเจ้าช่วงนี้เนาะต้องการรถกันใหม่สำหรับขนผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอ่ารถกระบะตอนเดียวใส่โครงหลังคาพร้อมเลยอันนี้ผ่อนปีละเตื้อตอนนั้นนะเจ้า สิ่งดีๆโปรดีๆจาก Toyota เชียงใหม่แล้วก็ปอไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ยังอยู่ในห้วงของเดือนกันยายนนะเจ้าสำหรับโปรนี้เนาะเพราะฉะนั้นใครที่มีญาติเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือคุณผู้ฟังที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์เองต้องการที่จะซื้อรถช่วงนี้มีโปรสำหรับนักรบเสื้อกาวสุดยอดกันของแต่ละเจ้าขอบคุณโตโยต้าเนอร์สำนักงานใหญ่บนถนนมหิดลเจ้าและยังจะมีที่สาขาราชดำเนินแล้วก็สาขาสี่แยกไฮเวย์ต่างจังหวัดจะมีที่ละปูนต่างอำเภอจะมีที่สันปะตองฝางแล้วก็จอมตองขอบคุณโตโยต้าเจียงใหม่นักๆเลยเนอเจ้า มา ขอเข้าไปพอในห้องข่าวชมรมน้อยเพื่อมีข่าวสารบริการอย่างแจ้งเอิ้นมาเนาะเจ้า เน้นย้ำสำหรับ การฉีดวัคซีนนะเจ้าวันนี้วันหยังเดี๋ยวเนอะ <laughs> อ่าแต่ว่านี้ฉีดไปแล้วเรียบร้อยเนาะ แหมยกนึงก็คือวันพัดนี้นะเจ้าวันพัดที่เก้าเนอะวันพัดที่เก้าเจ้าที่เทศบาลตำบลเจียงดาว แปดโมงครึ่งเมื่อไงจนถึงบ่ายสามและแหมวันนึงคือวันติดที่สิบสองเดือนกันยายนนะเจ้าช่วงเวลาเดียวกัน แปดโมงครึ่งเมื่อไงจนถึงบ่ายสามที่เทศบาลตำบลเจียงดาวเนาะเพราะฉะนั้นท่านที่ต้องการจะไปฉีดวัคซีนสำหรับพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าเรียนเชิญกันได้เลยเนอะบอกว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปกลุ่มผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคเรื้อรังเจ้าแม่มารที่มานได้สามเดือนขึ้นไปแล้วก็ผู้ที่ยังไม่ได้จองในเว็บไซต์กำแพงเวียงหรือผู้ที่จองแล้วแต่ว่ามีจุดฉีดที่อำเภอเจียงดาวแต่ไม่ได้วันนัดเตื้อสามารถ walk in ไปได้เลยนะเจ้าเกียมบัตรประจำตัวประชาชนไปกันตัวเนอแจ้งเอิญประชาสัมพันธ์จากแม่หลวงคำพัฒน์ชัยชนะแม่หลวงบ้านบ้านทุ่งละครตำบลเจียงดาวอำเภอเจียงดาวเน้นย้ำแหมรอบเจ้าวันพัดที่เก้ากับวันติดที่สิบสองเดือนกันยายนนี้เนอฝากกันเอาไว้ตัวนะเจ้า บ่มีข่าวสารบริการอื่นๆแจ้งเอิญสวัสดีครับวันนี้ฝนอ้อย <laughs> ทักทายคุณบุญมีเจ้าจาก แปดสิบเก้าจุดศูนย์ ได้หลวงเจียงดาวเนาะไอเจษดาจากนักบุญขุนเขาฮอดกันตัวเจ้าขอบคุณที่ชมพอกันไลฟ์เนอร์ ยังมีข่าวแฮมปเลอร์ปเตอร์สนันปันปืนแต่เข้าสู่ในช่วงของข่าวสารบริการกันดีกว่านอเจ้าอืมไปกันที่เรื่องใดดีอ้าวเรื่องนี้เจ้ากรมปศุสัตว์แจ้งเตือนสำหรับไผ่ที่กินจิ้นหมูดิบๆเสี่ยงนะเจ้าสเตรปโตคอคคัสซูอิสหรือว่าโรคไข้หูดับเนาะนายสัตวแพทย์สรวิทย์ธานีโตอธิบดีกรมปศุสัตว์เปิ้นก็บอกว่ากรณีมีข่าวมีผู้ป่วยแล้วก็เสียชีวิตนะเจ้าเป็นโรคไข้หูดับในพื้นที่จังหวัดน่านปะว่าเกิดจากการกินจิ้นหมูที่ปรุงบะสุกเจ้าคุณผู้ฟังเปิ้นก็เลยขอเตือนแบบดังๆขอเอิ้นแบบดังๆกันเลยนะเจ้าว่าไข้หูดับเนี่ยเกิดจากการที่มีผู้บริโภคบางส่วนยังคงเลือกที่จะกินแบบดิบๆอ่าลาบมันลำบ่อย่าบ่เจ้าคุณผู้ฟังเจ้าบดีส้มอย่างเดียวเนาะบดีกินดิบๆอย่างเดียวเจ้าช่วงนี้คั่วไว้ก่อนสุกไว้ก่อนอาจจะบอกให้ลำเหมือนลาบสดๆเจ้าคุณผู้ฟังแต่เพื่อความปลอดภัยเนอะแล้วก็ที่สำคัญก็คือแม่กอยพอดีๆจิ้นหมูที่เฮาซื้อหูอยู่แล้วเจ้าบรรดาแม่บ้านตึงหลายตึงแหล่เวลาจะเลือกจิ้นสดๆจะต้องแย่อย่างใดเนี่ยเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเจ้าขอให้ปรุงสุกกันเอาไว้ก่อนเพราะว่า เฮาบ่ฮู้ว่าเจื้อมันจะไปอยู่ตัดใดอ่ะสุบตาดนั่งกินข้าวด้วยกันแต่มีเฮาคนเดียวที่ได้ฮับเจื้อมันก็มันบ่ใช่เรื่องบุญนำกำแต่งแล้วเจ้าคุณผู้ฟังเพื่อเป็นเรื่องของการระมัดระวังตัวกันแล้วกันนำข่าวนี้มาบอกกล่าวแจ้งเอิญเพราะว่าห่วงใยกันแต๊ๆเลยนะเจ้าเนาะฝากกันเอาไว้ตัวเนอะ สามนาทีส่งตาย แหมประมาณแปดข่าว <laughs> สีท่าจะบัดตันละเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ ติดตามข่าวของเฮาต่อเนื่องต่อไปไลฟ์ในวันจันทร์วันการจะอี้นะเจ้าแล้วก็ส่วนช่วงวันอื่นๆเวลาเดียวกันนี้กับสถานีวิทยุใกล้บ้านแน่นอนสดรจวนส่งผลงานร่วมประกวดภาพถ่ายประจำปีนี้วันนี้จนถึงยี่สิบสี่กันยายนส่งไปกันได้เลยนะเจ้าสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเจิญจวนร่วมส่งผลงานภาพถ่ายเข้าประกวดในหัวข้อมหัศจรรย์ภาพถ่ายดาราศาสตร์ถ่ายดาวไก่น้อยดาวีเหี่ยสักรูปหนึ่งแล้วก็ส่งไปได้บอกว่ากันจ้ะอ้าวอันนี้ชิงโล่เกียรติยศพร้อมเงินรางวัลมูลค่ากว่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาทสมัครแล้วก็ส่งผลงานได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่กันยายนกันเลยนะเจ้าอ้าวมีหลากหลายรูปถ่ายเพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าไผ่ที่อยากให้รู้ว่าส่งรูปอย่างใดถ่ายอย่างใดนะเจ้า เปิ้นฮับผลงาน รูปถ่ายแบบดิจิตอลเจ้าอ้าวเข้าไปพอในเว็บไซต์ของที่นี่เลย ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอ อาร์ ไอ ที นาริ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะเจ้าคุณผู้ฟังหรือ ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หก แปด ฟังบัตรตันจงจ้าเบอร์โทรก็จดบัตรตันนะฮะจงนำข่าวมาจากสำนักข่าวเออสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามนะเจ้าสำนักประชาสัมพันธ์เขตสามเข้าไปพอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยเนอะวันนี้ขอบคุณแหล่งข่าวเจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณผู้อำนวยการสถานีแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังขอบคุณทุกแชทกันเลยนะเจ้าตี้ตักเอิ้นกันมาในวันนี้แล้วก็ชมพอกันไลฟ์กันตัวเนาะขอมีความสุขทุกท่านทุกภารกิจปลอดโควิดกันทุกคนกันเลยนะเจ้าวันพุธจงจารายงานตัวแห่งใหม่เนอะพี่เจี๊ยบณัฐฤทัยทวีฤทธิ์กุลและจงจาปวิชยาร่ำลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนใช้ก่อนแชร์ทั้งข่าวสารและโฆษณาเช็คให้ชัวร์ก่อนนะก่อนใช้ก่อนแชร์บ้านเราทุกวันนี้หลายช่องทางนั้นมีรับข่าวสารโซเชียลวิทยุทีวีรับรู้